ตอนการนอนน้อยเท่ากับฆ่าตัวตายแบบช้าๆ ทุกครั้งที่เราฝืนไม่หลับ สมองกำลังร้องขอให้เราพัก แต่เรากลับตอบมันด้วยคำว่า อีกแป๊บเดียว ขอดูโทรศัพท์อีกนิด ขอดูคลิปสุดท้ายก่อนนอน และในขณะที่เราคิดว่า แค่คืนเดียวไม่เป็นไร ร่างกายกลับต้องทำงานทั้งที่ยังไม่ได้พัก หัวใจต้องเต้นต่อ สมองต้องคิดต่อ แม้พลังงานในตัวจะหมดไปนานแล้ว การนอนน้อยไม่ใช่แค่ทำให้ง่วง แต่มันคือการทำร้ายระบบทั้งตัวแบบช้าๆ สมองจะทำงานช้าลง การตัดสินใจจะแย่ลง อารมณ์จะแปรปรวน และร่างกายจะเสื่อมเร็วกว่าปกติ คนที่นอนไม่พอต่อเนื่องหลายคืน มีความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง เบาหวาน อ้วนง่าย และภาวะซึมเศร้า ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันค่อยๆสะสม เหมือนเราฆ่าตัวเองทีละนิดด้วยการฝืนร่างกาย ในทุกคืนที่เรายังไม่หลับ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมา หัวใจต้องเต้นเร็วขึ้น ความดันเพิ่มขึ้น สมองต้องใช้พลังงานมากขึ้น เพื่อประคองให้เราตื่นต่อไป แต่พอทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวัน กลไกทั้งหมดก็เริ่มพัง ภูมิคุ้มกันลดลง ผิวพรรณแห้งโทรม ความจำแย่ และร่างกายเริ่มเสื่อมแบบเงียบๆ การนอนไม่ใช่แค่การพัก แต่คือเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ในตอนที่เราหลับ สมองจะทำความสะอาดตัวเอง ขับของเสียที่สะสมตลอดวัน หัวใจจะเต้นช้าลง เลือดจะไหลเวียนดีขึ้น กล้ามเนื้อจะฟื้นตัว และฮอร์โมนจะปรับสมดุล ถ้าเรานอน 7-8 ชั่วโมงต่อวัน มันคือการรีเซ็ตร่างกายฟรีๆ ที่ไม่ต้องพึ่งหมอ ไม่ต้องใช้เงิน แค่ต้องยอมพักจริงๆ แต่ทำไมเราถึงไม่ทำ เพราะเราคิดว่า เวลาคือสิ่งที่ต้องใช้ให้คุ้ม เรายอมนอนน้อยเพื่อทำงานให้เสร็จ ยอมฝืนเพราะอยากดูหนังต่อ หรือเลื่อนโทรศัพท์เพราะยังไม่อยากเจอความเงียบ แต่ความเงียบนั่นแหละ คือช่วงเวลาที่ร่างกายขอให้เรากลับมาฟังมันอีกครั้ง ถ้าคืนนี้คุณยังจะฝืนอีก ขอให้จำสิ่งนี้ไว้ ทุกนาทีที่คุณยังไม่หลับ คือนาทีที่ร่างกายสูญเสียพลังฟื้นฟู เพราะการนอนคือการรักษาที่ดีที่สุด ที่ไม่ต้องใช้ยา ไม่ต้องเสียเงิน แต่ให้ผลที่ลึกที่สุด ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆ ก่อนนอนครึ่งชั่วโมง ปิดโทรศัพท์ หรี่ไฟ หายใจลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า คืนนี้ฉันจะพักจริงๆ ไม่ต้องพยายามหลับ แค่ยอมให้ร่างกายได้พัก เพราะบางทีร่างกายไม่ต้องการอะไรมาก นอกจากการได้หยุด การนอนคือการบอกตัวเองว่า ฉันยังรักตัวเองพอที่จะให้ร่างกายได้ฟื้นกลับมาอีกครั้ง อย่ามองการนอนว่าเป็นการเสียเวลา แต่มองมันว่าเป็นการลงทุน เพราะทุกชั่วโมงที่คุณพักดี คือชั่วโมงที่คุณจะได้ชีวิตกลับคืนมา นอนให้พอ เพราะมันคือวิธีรักษาที่ไม่ต้องพึ่งยา แต่ได้ผลที่สุด ถ้าคืนนี้คุณฟังจบแล้ว ขอแค่ลองวางโทรศัพท์ลง ปิดไฟแล้วหลับตา ร่างกายของคุณจะขอบคุณคุณในเช้าวันพรุ่งนี้แน่นอน ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณหลับสบายขึ้นทุกคืน และตื่นมาพร้อมหัวใจที่สดชื่นอีกครั้ง